พบกับเปิดโลกยางวันนี้ในตอนเครปเศษดิน คุณประสานอุบลแก้ว เกษตรกรชาวสวนยางอำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ปัจจุบันมีโรงงานแปรรูปยางเบื้องต้นเป็นของตนเอง เกษตรกรรายนี้เคยทำยางแผ่นมาก่อน แต่ปัจจุบันได้หันมาทำยางเครป วัตถุดิบในการทำยางเครปของคุณประสานอุบลแก้วนั้น ส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบที่ได้มาจากโคนต้นยาง ซึ่งเกิดจากการกรีดยางและน้ำยางไหลหยดสะสมที่โคนต้นยาง และรับซื้อเศษยางจากเกษตรกรในราคาที่ไม่แพงนัก
ก็ประมาณปี45 ปัจจุบันปี55ก็10ปี อยู่ในวงการยาง ถ้าระบบการผลิตก็ไม่ยุ่งยาก เพราะว่ามัน ได้เหตุผลว่าที่ว่าไม่ยากเพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิต ก็เลยมันมองว่าไม่ยุ่งยากแต่ว่า ถ้าถามว่าจริงๆเราจะทำให้ยางนี้สะอาดไหม ก็ยุ่งยากเพราะมันต้องผ่านขั้นตอน เครื่องไม้เครื่องมือ
เกษตรกรที่มีความสนใจการทำยางเครป คุณประสานให้คำแนะนำว่า ก็ควรที่จะมีความพร้อมและศึกษาดูในหลายๆด้าน
เขามีตลาดยางเครปโดยเฉพาะ ครับผมคือเกษตรกรเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่าตลาดยางเครปเนี่ยเขาขายกันที่ไหน แต่ว่าพวกเราที่เป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยเราจะรู้ตลาดรู้แหล่ง ว่าขายได้แน่ ไม่เคยขายไม่ได้สักครั้งหนึ่งมันขายได้แน่นอนนาทีนี้อยากให้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งมากกว่าเข้ามาดูงานนะเพราะว่าเขามีศักยภาพมากกว่ากลุ่มเกษตรกรรายย่อยนะ อย่างน้อยก็เป็นสหกรณ์ที่เขามีความเข้มแข็งในระบบนะ น่าที่จะไปได้ เพราะว่าเครื่องเคฟแต่ละตัวเนี่ยราคามันต้องไป 300,000 400,000 นะ แล้วในระบบเนี่ยมันต้องลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือก็ เฉพาะของผมก็ล้านกว่าบาท แต่ว่าไม่ได้ซื้อทีเดียวก็สร้างมาเรื่อยๆปีละตัวสองตัว
การแปรรูปยางเบื้องต้น เป็นหนึ่งในโครงการของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่ายางให้สูงขึ้น เพื่อความเข้มแข็งของชุมชนชาวสวนยาง และให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น วันนี้เวลาของเปิดโลกยางหมดลงแล้ว พบกันในตอนต่อไป